นะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบเทรดนะคะ ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงดูบ้างเนาะ ก็นะคะจะเป็นเดือนสิงหาคมเนาะ อ่ะเรามาไล่กันไปทีละวันทีละวันนะคะ วันใดก็ตามที่มีข่าว เราจะใช้ Sniper Trading วันใดที่ไม่มีข่าวเราจะใช้ตัว Scalping นะคะ ก็คือ Sideway Trend เราจะใช้ Scalping เก็บสั้นๆ อ่ะ มาดูนะคะ ก็คือวันที่1นะคะมาดูนะ วันที่ 1 เราจะใช้นะคะ Sniper Trading นะคะ ก็เข้าเทรดตาม Trade Setup มันผิดอ่ะผิดก็ว่ากันไปตามผิดอ่ะ นะคะ ต่อมานะคะวันที่4นะคะ วันที่1เนาะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นวันที่ 4 วันที่4นะคะ วันที่6นะคะ วันที่ 8 ไม่มีข่าว 4 6 8ไม่มีข่าวนะคะ เราจะไปใช้ตัว BOD System ดูซิว่ามันจะมีจังหวะไหมนะคะ วันที่4นะคะ วันที่ 4 ก็ไม่มี Trade Setup ให้เทรดเลยนะคะ ก็นะคะวันที่ 4 นะคะ มันไม่ตรง Trade Setup เนาะ วันที่ 4 วันที่ 6 ไม่ตรง Trade Setup นะคะ แล้วก็วันที่ 8 ก็ไม่มีนะคะ คือมันไม่ตรง Trade Setup มัน sideway ในลักษณะแบบนี้ มัน sideway ในกรอบเกินไปอะค่ะ เราก็เลยจะไม่เทรด ดังนั้นนะคะ 3 วันนี้ไม่ได้เทรดเลยนะคะ เราจะมาเทรดอีกทีก็คือวันที่มีข่าววันที่ 5 กับวันที่ 7 นะคะ วันที่ 5 กับวันที่ 7อ่ะมาดูซิตัว Sniper Trading นะคะ วันที่ 5อ่ะมาดูนะ วันที่ 5 Sniper Trading วันที่ 5 ไม่มี Trade Setup นะคะ มันจะมีวันที่ 7 นี่ 3 เขียว 3 แดงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนะคะแท่งเทียนสีเขียว เส้นสีเขียว แล้วก็ข้างล่างเขียวนะคะ อันนี้ก็ 3 เขียวเหมือนเดิมนะคะ 3 เขียวเหมือนเดิมเนาะ RR 1ต่อ2 SL 1,000 จุด TP 2,000 จุดนะคะ RR 1ต่อ2เนาะอ่ะวันที่ 7 นะคะอ่ะต่อมาสินะคะ ต่อมานะคะ มามีอีกทีนึงนะคะ วันที่ 12อ่ะวันที่มีข่าวนะ 12 สัปดาห์ถัดไปนะคะ 12 14 15 นะคะ 16 เนี่ย อันนี้คือเขาแค่กล่าวเฉยๆ ไม่ได้มีตัวเลขนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันจะมีวันที่ 12 14 15 นะคะ 12 14 15อ่ะมาดูซิ 12 14 15 มี Trade Setup ไหมนะคะ 12 มีแต่มันผิดอ่ะผิดก็ว่ากันไปตามผิดค่ะ 12 14 14 มีก็คือผิด 1 ถูก 1 นะคะ 15ผิดนะคะอ่ะนะคะ ทีนี้มาดูตัวที่นะคะไม่มีข่าวบ้าง ไม่มีข่าวมีวันที่ 11 13 นะคะ 11 กับ 13 เนี่ยมันตรง Trade Setup ไหมอ่ะไปดูซิ 11 ไม่ตรงนะ ไม่มีอันไหนที่ตรง trade setup เลย แล้วก็ 13 นะก็ไม่ได้เทรด Scalping ไม่ได้เทรดเลยนะ Scalping ไม่ได้เทรดเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะอ่ะมาดูนะ เดี๋ยวดูไฟล์ Excel นะคะ Scalping จะได้เริ่มเทรด 18นนนะคะ 13 ไม่ได้เทรดเนาะอ่ะมาดูสัปดาห์ที่ 3 นะคะ สัปดาห์ที่ 3 นะคะ ก็คือวันจันทร์อังคารพุธนะคะจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะคะ ไม่มีข่าวไปดูซิ BOD System นะคะ วันจันทร์ วันจันทร์มีเทรดละ อันนี้คือจังหวะเทรดของ BOD System B ย่อมาจาก bearish กับ bullish O ก็ย่อมาจาก oversold กับ overbought D ก็คือ divergence นะคะอ่ะอันนี้นะก็คือนี่มีสัญญาณ bearish นะคะ bearish ก็คือ price action bearish engulfing นะคะ แล้วก็นอกจากจะมี price action แล้ว ยังมีตัวอะไรคะ overbought นะคะ ก็คือตัวเนี้ยนะคะไม่มีปริมาณซื้อในสาระสำคัญนะ แล้วก็มันก็เทลงมาฟึบ RR 1ต่อ2เหมือนกัน SL 1,000 จุด 500 ถึง 1,000 นะ อ่ะ เราใส่ 1,000 จุด TP 2,000 RR 1ต่อ2นะคะ อ่ะ อันนี้คือวันที่ 18 นะคะ ต่อมานะคะ วันที่ 20 นะคะ อ่ะ 18 19 20 18 19 20 อันนี้คือ 18 นะ 19 นะ แล้วก็อันนี้ 20 นะคะ 20 เนี่ยมันผิดเนาะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิด 20 20 มันผิดตรงนี้ อ่ะ เข้าเหมือนเดิมแต่มันผิด ท่าเดิมนั่นแหละ แต่มันผิดเพราะว่ามันไปชนตรงนี้ จริงๆ แล้วถ้ามันไม่ชนมันก็จะลงมาแบบ เกือบจะเท่าทุนอ่ะ เออ เกือบจะได้กำไรนะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดค่ะ ตามนั้นนะคะมาดูต่อซินะคะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่มีข่าว 21 22 นะคะ 21 นะคะ 22 เขาประธานนะคะ เขาแค่กล่าวสุนทรพจน์นะคะ อันนี้คือทรัมป์กล่าวก็คือดูเฉพาะวันที่ 21 นะคะ 21 สำหรับ Sniper Trading วันใดที่มีข่าวเราจะใช้ Sniper Trading อันนี้อีกนิดเดียวจะ TP แล้วนะคะ ถ้าใครอยู่หน้าคอมก็บังหน้าทุนเอาไว้นะ ถ้าใครไม่ได้อยู่หน้าคอม ไม่ได้อยู่หน้ามือถือเลวร้ายสุดก็ให้เสมอนะคะ อันนี้ก็คือเลวร้ายสุดๆ แล้วที่มันขาดทุนเนี่ยนะคะ คือเราจะเอา 2,000 จุดอะมันได้ประมาณ 1,600นะ ถ้าเราปล่อยให้มันโดน SL ก็เลวร้ายสุดๆ ก็คือผิดนะคะอ่ะ 21 ผิดนะคะ ต่อมามาดูสัปดาห์ต่อไปนะคะ สัปดาห์ถัดไปวันที่ 25 26 27 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนละ 25 26 27ดูซิว่ามี BOD System ไหม มี Scalping ไหม ก็จะมีวันที่นะคะ25เนาะไม่ตรง trade setup 26ไม่ตรง 27 ตรง นี่ ท่าเดิมนะคะเข้าอยู่ท่าเดียวเนี่ยนะคะมีแค่ trade setup เดียวเข้าอยู่ท่าเดียวนะคะ ก็ถูกเนาะคือ27ถูกนะคะ27ถูกเนาะอ่ะมาดูต่อไปซิ ต่อไปนะคะวันที่28 29มีข่าว28 29มีข่าวใช้อะไรคะ Sniper Trading 28 29มีข่าวอ่ะ28 29มีข่าว28เข้าตรงนี้ นี่ นะคะวันที่ดูด้านล่างนะคะเนี่ย ก็คือเข้าที่ตรงนี้เนาะเนี่ยสามแดงสามเขียวอ่ะนี้เขียว buy นะคะแล้วมันมา TP ในวันถัดไปนะคะวันที่29ถ้าใครเทรดเนาะ วันที่29ถ้าใครเทรดอีกวันหนึ่งนะก็เข้าที่ตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ได้ ปึ๊บเข้าที่ตรงนี้ นะคะก็จะได้มาอีกวันหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครที่นะคะรับความเสี่ยงไม่ได้ก็คือให้ไม้นี้มันจบก่อนให้ไม้นี้มัน TP ก่อนนะคะก็คือจบเลยเนาะก็คือได้แค่ไม้เดียว คนที่รับความเสี่ยงได้สูงก็จะได้2ไม้รับความเสี่ยงได้ต่ำก็จะได้ไม้เดียวนะคะตามนั้นเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาสรุปนะคะเราใช้ทุนฝั่งละ500ดอลถ้าใครมี100ก็ใส่100นะไม่ได้ fix นะคะอันนี้คือทำให้ดูเฉยๆทีนี้ นะคะมันมีถูกมีผิดมีถูกมีผิดนะคะ balance ของ Sniper Trading กำไรแค่100ดอล นะคะ balance ของ Sniper Trading กำไร100ดอล balance ของBOD System หรือที่เราเรียกว่า Scalping กำไร150เอา2อันนี้มารวมกันก็จะได้อยู่250อันนี้มันเป็นวิธีการกระจายความเสี่ยง ได้ก็ไม่เยอะเสียก็ไม่เยอะนะคะมันเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะก็จะได้ประมาณ 8,000 บาท แค่นั้นเองนะคะคือมันเป็นระบบเทรดที่กระจายความเสี่ยง Sniper เนี่ยนะคะเอาไว้ใช้ในตลาดเป็นเทรนด์ นะคะ BOD System เอาไว้ใช้ในตลาด Sideway Trend คือมันเป็นการประคองเทรดนะคะก็ได้ก็ได้ไม่เยอะเสียก็เสียไม่เยอะนะคะแต่มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นะ อ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ